กองพันสัตว์ต่าง กรมการสัตว์ทหารบก ขออนุญาตสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมกราคม 2558 ฝ่ายธุรการและกำลังพล ผลการปฏิบัติงานตี้สำคัญ สถานภาพกำลังพล นายทหารมีจ๋ำนวน 38 นาย นายสิบมีจ๋ำนวน 189 นาย พลทหารมีจ๋ำนวน 484 นาย ยอดรวมของกำลังพลมีจ๋ำนวนทั้งสิ้น 711 นาย ส่งมอบเครื่องคอมพิวเตอร์ประจ๋ำฝ่ายอำนวยการ โครงการอาหารกลางวันเพื่อสวัสดิการนายทหารชั้นประทวน ฝ่ายยุทธการและก๋านฝึก ผลการปฏิบัติงานตี้สำคัญ โครงการหน่วยทหารสีขาว จัดก๋ำลังพลถวายความปลอดภัยแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ เรือนรับรองที่ประทับสำนักงานชลประทานที่ 1 ก๋านฝึกทหารใหม่รุ่นที่ 2557 ผลัดที่ 2 จัดก๋ำลังพลและยุทโธปกรณ์ร่วมกิจกรรมรณรงค์ควบคุมไฟป่าและหมอกควัน ดำเนินโครงการส่งเสริมคนทำดีต๋ามแนวทางค่านิยม 12 ประก๋าน ก๋านสนับสนุนก๋านขนส่งสิ่งอุปกรณ์ด้วยสัตว์ต่าง ขนส่งสิ่งอุปกรณ์ประเภทที่ 1 จ๋ำนวนทั้งสิ้น 12,810 กิโลกรัม ขนส่งสิ่งอุปกรณ์ประเภทที่ 5 จ๋ำนวนทั้งสิ้น 1,350 กิโลกรัม ขนส่งสิ่งอุปกรณ์ประเภทน้ำ จ๋ำนวนทั้งสิ้น 44,570 ลิตร ฝ่ายส่งก๋ำลังบำรุง ผลก๋านปฏิบัติงานตี้สำคัญ สถานภาพสัตว์ทางทหาร ตรวจสอบและพิจารณาแล้วดังนี้ ม้ามีจ๋ำนวน 65 ตั๋ว ล่อมีจ๋ำนวน 466 ตั๋ว กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจ๋ำปี๋ 2558 ชมรมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันสัตว์ต่าง กรมการสัตว์ทหารบก หื้อก๋านต้อนรับคุณดวงหทัย อ่อนน่วม ประธานชมรมแม่บ้านทหารบก หื้อโอกาสเดินทางมาตรวจเยี่ยมติดต๋ามความก้าวหน้าในกิจกรรม ผู้บังคับกองพันสัตว์ต่าง กรมการสัตว์ทหารบก เฝ้ารับเสด็จ ร่วมพิธีพระราชทานเข็มที่ระลึกผู้มีอุปการะคุณของโรงเรียนศรีสังวาลย์เชียงใหม่ และถวายรายงานโครงการอาชาบำบัดแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในวโรกาสเสด็จพระราชดำเนิน ทรงเปิดป้ายอาคารเรียนและห้องสมุดเฉลิมราชกุมารี ณ โรงเรียนศรีสังวาลย์เชียงใหม่ จัดก๋ำลังพลร่วมพิธีและหื้อก๋านต้อนรับหม่อมหลวงปนัดดา ดิศกุล รัฐมนตรีประจ๋ำสำนักนายกรัฐมนตรี และปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ประธานในงานทำบุญยกยอดมหาเศวตฉัตรพระพุทธมหาสีหมุนี เติมความสุขหื้อคนไทยจากใจ๋ทหาร กิจกรรมเพื่อมอบเป๋นของขวัญปี๋ใหม่หื้อกับประชาชน กิจกรรมสัปดาห์ทำความสะอาดศาสนสถานและแหล่งชุมชน ก๋านตั้งจุดบริการและช่วยเหลือนักท่องเที่ยวทางบกและทางน้ำ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ ท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะให้ลูกหลานได้ขี่ม้าก็เชิญนะครับ
เปิดแหล่งท่องเที่ยวและพิพิธภัณฑ์ในเขตทหารโดยบ่คิดค่าบริการ ก๋านเปิดหื้อบริการศูนย์ก๋านเรียนรู้ ต๋ามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหน่วยทหาร พิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล แผนก๋านปฏิบัติงานตี้สำคัญในอนาคต กองพันสัตว์ต่าง กรมการสัตว์ทหารบก ขอจบก๋านนำเสนอเจ้า